สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์มื้อนี้บ่มีแดดเนาะ บ่มีแดดแล้วก็บ่มีฝนดอก ยายแก้วก็ไปซื้อของเพิ่งมา อันนี้ดอกโมนนะคะ ดอกโมนหรือว่าดอกป๊อปปี้หรือว่าดอกฟินนั่นเองเนาะ เมื่อวานยายแก้วมาถอนหญ้าแถวนี้เนาะ ยายแก้วก็มัดให้เขาเป็น บ่ให้มันแตกกอหลายนะพี่น้องเนาะ กอไผ่ของยายแก้วก็ได้หลายกอแล้วเด้ อันนี้กอไผ่น้อยค่ะพี่น้อง กอไผ่อยู่นี่ก็แพงเด้ค่ะ แต่ว่าก่อนนี้ยายแก้วเอามาจากบ้านน้องวาด น้องสาวหล่าคนอุบลเนาะ เขาให้มา ยายแก้วก็มาเพาะพันธุ์ เที่ยวไปแกงมื้อเช้าแล้วพี่น้องคะ นี่ยายแก้วก็มีหน่อน้อยหน่อหยัง มันก็รากหน่อรากหยังออกมาคักขนาดพี่น้อง ยายแก้วก็กำลังสิชำไปให้เพื่อนบ้านนี่ ที่มันสอดออกไปหนานผักของยายแก้วนี่ ยายแก้วก็สิขุดใส่กระถางไปให้เขาเนาะ คันซื้อนี่มันแพงเด้ค่ะพี่น้องคะ ต้นไผ่อยู่นี่แพงคัก กระถางหนึ่งประมาณ 20 หรือ 30 ยูโรเนาะ คันเป็นบ้านเรา บ้านเฮาก็แพงอยู่ อยู่นี่เขาก็ได้ซื้ออาหารได้หลายมื้ออยู่ค่ะ นี่ เห็นบ่คะ หน่อน้อยๆ กำลังสาบลาบขึ้นมานี่ นี่ ยายแก้วก็สิชำไว้ ผู้ใดอยากได้ก็สิมาเอาบ้านยายแก้วนี่ล่ะ เพราะว่ายายแก้วก็ฝันเด้ ฝันว่าอยากสิเปิดร้านขายต้นหมอกต้นไม้เนาะ ชำเองค่ะ ฝั่งทางนี้ก็คือ ผัก สวนผักของยายแก้วค่ะ สวนผัก ลาลิเชียน บ่แม่น โคลาลาบีกำลังสัดเนาะ อันนี้คือบัก อันนี้ก็สิให้เบิ่งว่า อันนี้คือมะระนะคะ อันนี้มะระ มะระหยังบ่ฮู้ว่า มะระจีนหรือว่ามะระขี้นกยังบ่ฮู้ค่ะ เพราะว่าพี่น้องคะ ยายแก้วเอาพันธุ์มา เอาเม็ดไปซื้อมาจากอันร้านอยู่ก่อสร้างนะ ซื้อมากิน มันเฒ่า มันแก่แล้ว ยายแก้วก็เลยเอาเม็ดมานำ แต่ว่าบักแตงนี่ บักแตงพวง บักแตงพวง ยายแก้วสั่งทางลาซาด้าเนาะ เขาบอกว่ามาแตงพวงเวียดนามแม่นไหม ยายแก้วก็ซื้อมาเนาะ อันนี้คาวตองเด้พี่น้องคะ คาวตอง อันนี้ต้นวุ้น อันนี้ต้นสลัดเนาะ นี่ กระเทียมหอมก็มี หอม อันนี้ลาลิเชียน อันนี้ก็มะระขี้นก ถั่วกำลังแตกพะเยาะพะแยะ พะเยาะพะแยะ อันนี้ข้างถั่วยายแก้วค่ะ ปีนี้บ่เฮ็ดลอยฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ มันสูงคักโพด ยายแก้วเวลาสิกลับเมืองไทยน่ะ มันบ่ค่อยมีเวลาต้องเก็บสวนเนาะ แล้วก็เลยเฮ็ดข้างต้นไผ่หน่อยๆ จั่งซี้อะ สิได้เก็บง่ายเนาะ อันนี้คือผักแป้น ผักแป้นใหญ่ไปคั้นส้ม ผักแป้นน้อยเอามาจากเมืองไทยเด้พี่น้องคะนี่ ผักแป้นนี่ยายแก้วตัดผมให้เขา กำลังสิโป่งเนาะ อันนั้นข้างบ้านค่ะพี่น้อง นักบาน เพื่อนนักบาน นี่ อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วของเวียดนาม ผักบุ้งจีนนั่นแหละ อันนี้ชนิดเด็ดยอดแตกเนาะ มันสิแตกยอด อันนี้บักถั่วเละ บักถั่วเละหรือว่าบักกระเจี๊ยบหน่วยแหม บ่แม่น ยายแก้วบ่ฮู้ บักกระเจี๊ยบที่เป็นลูกยาวๆ เขียวๆ เนาะ ที่เขากิน กินสดก็ได้ แต่ยายแก้วชอบกินสดเนาะ อันนี้คือเจ้าชายกบของยายแก้ว ตอนนี้เพิ่นก็แปลงร่าง เพิ่นแปลงร่างเป็นนั่น เป็นมนุษย์แล้วค่ะ จากเจ้าชาย จากเจ้าชายเนาะ <laughs> ขำ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของยายแก้วเนาะ อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทย 6 เดือน อยู่เยอรมัน 6 เดือนก็โอเคนะพี่น้องเนาะ กลับมาเยอรมันก็ช่วงหน้าร้อน ก็มาเฮ็ดสวน ปลูกผักปลูกหญ้า โอเคนะคะเนาะ